ก่อนเดี๋ยวผมเรียกนะ
เอาเลยเลือกเลย เลือกเลย
ไอ้ไส้ซ้ายมือเราอัมเบลเลอร์เลยพี่
อืม
ไส้ซ้ายมืออัมเบลเลอร์เลย
รีบกินดิรีบกินดิเดี๋ยวไปดูดิ เปิด night vision ตลอดเวลาตอนนี้
เอาเปล่าไอ้สัตว์เอาเปล่า
ไป ไปไปไปเร็ว <laughs> ไปเร็วเขาไปเร็วเขาไปเร็วเร็ว
<laughs>
มันมาแล้วมันมามันวิ่งใส่เอาดิพี่มันเปิดแล้วมันเปิดแล้วล่ะ
ไปไปไป
มาดีสัตว์มันเปิดผมแล้วพี่
มึงโดน
มันมีเสียงตัวเด็กอ่ะมันยังเด็กอยู่เลยมันอ่ะ
ไอ้สัตว์
ไม่รู้อะเอาหมดอะมันมาแล้วก็เท่ากับเอาอะ
ตัวใหญ่เหรอฮะ
เนี่ยพี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่โยผม
มันดูไม่ใหญ่เลยวะตัวนั้น
หนีกำลังหนีตัวอะไรไล่ตามแฮดว่าตัวเล็กอะแรปเตอร์
ใช่ใช่พี่ ไม่มันมีตัวเล็กด้วยคาโน่อะ
ไม่โดนว่ะ
ไปดีกว่าไม่อยู่แล้วเล่นเลยพี่เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
อืมไม่ถึง
ไม่กล้าเข้าอ่ะ
โดนเด็กโดนเด็ก เด็กขาหัก
ปังเออแค่นั้นแหละคาโน่วิ่งมา
ไม่ใช่อย่างให้หักไอ้มึง
โดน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 
ไม่หัก เอาไอ้เด็กไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยเนี่ยเอาดิ
หักเมื่อไหร่เจอกูแน่ล่ะ
ฟุกใจเองได้นะวะ
ระวังน้ำผ่าน้ำผ่าน้ำผ่า มันลากเราลงเดี๋ยวตกขาหัก ต้องหม่งหม่งจากที่ต่ำขึ้นสูงอย่าหม่งลง
พี่ไปพวกเองเล่นก่อนดีกว่า
ได้
เย้เป็นไงนั่งรอแล้ว
ผมรีสแตมก่อน
มันแอคอะไรของมันวะไอ้สัตว์กูวิ่งไม่ทันมันเฉยๆแล้ว
เป็นไง คาโน่นั่งรอแล้วคาโน่นั่งรอแล้ว
คาโน่เด็กข้างหลัง
นี่ไง ที่เอาหักเอาหน้าหักไปก่อนทีนึงไอ้ยไม่หักตัวหัก
คาโน่เด็กทางขวานะพี่
เออไม่ไปสนใจมันหรอก
นี่ไงหักไปดิมึงไอสัตว์หน้าหักอะหน้า
หักอ่ะ อยากหักอ่ะ
รีสแตมด้วยเด้อ
เอาหน้าหักไปก่อน หน้าไม่หักไอ้ยหน้าหักกับตัวหักพี่ขาไม่หัก
สแตมเหลือเยอะเปล่าถ้าเหลือน้อยกลับออกมารีก่อนได้
เหลือไม่เยอะเท่าไหร่พี่
เดี๋ยวเล่นต่อฮะ
หน้ามันหักแล้วพี่ไปใส่ต่อเลย หน้ากับตัวหักอะ
แต่ทีละสองคนไประวังเนินนั่นน่ะ
เหี้ยหม่งเต็มขาตั้งแต่ไปโดนหัว งงวะ
มันฉลับพอดีป่ะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ไม่รู้
ทำไมมันลงล่างกัน
ขาหักขาหักขาหัก
อ้าวโดนดิ
สวย โดนแบบเนี้ยโดน
อยู่ไหน
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง ในภูมิข้างล่าง หักปะวะเหมือนหักนะ
หักหัก หักหัก
หักทุกส่วนนะพี่ตอนนี้หักทุกส่วนอะ
คาโน่เด็กวิ่งตามลงไปนะระวัง รีสแตมแป๊บหงพลาดไปที
โอ้วิ่งไปอยู่ งั้นเลยเหรอ่ะ
เอ้ยอย่าปล่อยนะอย่าปล่อยนะ เพราะว่าถ้าปล่อยนาน
อืม
วักนานเดี๋ยวหาย
อุ๊ยเหี้ย
เฮ้ยโดนนะพุก
โดนต้นไม้
โดนไหมน่ะ
โดนกลับโดนกลับตายปะ
เอ็งอะตายป่ะ
ไม่ไม่ไม่มงโดนต้นไม้
เอ้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยพี่บิ๊ก จะตายไหมล่ะ อุ้ยไอ้เหี้ยนั่นตายแน่อุ้ย
หลบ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 
คอหัก
โอ้โหมุมเล่นเหี้ยมากกูบอกเลยนะ
มงจากล่างขึ้นบนพี่ ผมมงโดนมา3 ทีแล้วเมื่อกี้
เพื่อนแม่งสุดจังวะโอ้ยโอ้ย
แน่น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 
บอกเลย <laughs> ตีกว่า
Got him!
เอ้ย
สุดบอกเลย
มีคาโน่ตัวนึงมาพี่คาโน่มา
ได้
คาโนเด็กคาโน
คาโน่
เอาเพื่อนตาย
เด็กมัน
คาโน่เด็กคาโน่เด็ก
ตายแล้วอ้าว
เพื่อนตายหนึ่ง
อ๋อ โดนเลยโดนเล่นงาน
อุ้ยโดนหินอ๋อ
ก็ตายแล้ว
อ๋อมีเนินตรงนี้เหรอ
คอหักคอหัก อุ้ยโดนกัดว่ะ ผมส้มละ
ผมเข้าต่อพี่วิทย์
<laughs>
พี่ผมเข้าต่อ
เข้าก่อนเข้าต่อเข้าต่อ
เล่นจากล่างขึ้นบนเล่นจากล่างขึ้นบนเจ็บหนักว่ะ
เข้าละ เข้าอีกเข้าอีกเข้าอีก
ขอพักก่อน
พี่เหลือง
ผมส้ม
ตาย
ตาย
อุ้ยเพื่อนตายเหรอ
พักแป๊บ
เพื่อนตายเป็นคนเดียว
เพื่อนตายกี่ตัวเพื่อนตายตัวเดียวโอเค
ตกเขาตาย
แล้วไอ้เด็กไอ้คาโน่ไอ้ตัวมันไหนอะตายแล้ว
ไม่รู้อ่ะแต่โนเด็ก
เอาตายแล้วตายแล้วเอาวะดมก่อน
คาโน่เด็กยังไม่ตายพี่
มี ตายแล้วตายแล้ว
เมื่อกี้ตอนแฮกกด3ใส่มันเอาใช่ปะ
มันเอาพี่มันวิ่งมาหาผมเลย
<laughs> ขอรีเลือด
ไม่ผิดกฎนะไม่ผิดกฎนะ
มันวิ่งพุ่งมาหาผมเลย
อืมฟุกส้มอ่ะ
นะส้มดิรออะไรโดนกัดไปหลายทีอยู่
ส้ม พี่เหลืองพี่โดนไปสองทีเอง
เหลืองละเหลืองละผมเหลืองละ เกือบไปเหมือนกันแต่โชคดีที่หม่งติดต้นไม้เลยรอด
เออ อิฟมูเดอร์ซัมวันวะ <laughs> วิเมื่อกี้ได้เฉิดฉายว่ะแฮป
หนึ่งคิวหนึ่งคิว <laughs> อยู่เดียวเดียวนี่ชอบเลย
ได้เฉิดฉายว่ะ
ก็ถือว่าเอาลงยากเหมือนกันนะถึง
ไม่มันไม่ยากหรอกเอาลงอะแต่ที่มันเอายากเพราะอะไรมึงดูมันอยู่มุมเลย
<laughs>
มึงดูมุมที่มันเล่นดิ เราเล่นยากมันน่ะเล่นง่ายมุมอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องมองจากข้างล่างขึ้นข้างบน
ใช่
เรามองจากข้างบนลงข้างล่างไม่ได้เดี๋ยวลงไปนู่น
เพื่อนไงไป <laughs> เหินไปหาไปเลยเพื่อนอะ
ไม่เห็นมุมไอ้ตรงหินไหมมันมีหินแยกอยู่ข้างล่างเห็นไหม
อ่า อ่า
เออไอ้มุมหินที่ไหนทำกูกับตาย อยู่ๆก็ตัวลอยไปหามันเฉยเลย โดนกัดหางไปทีนึงเฮ้ยด็อกเตอร์มา
ก็ปล่อยมันคงไม่ทำเราหรอกถ้ามันเอาเราเราก็เอาต่อ
เจอลูกด็อกเตอร์
เลือด เลือดเหลืองเลยอะปล่อยมันกินไหม
โอ้มีตัวใหญ่ด้วย
บอดี้ดาว
แฮบอดี้ดาวแฮ
บอดี้ดาวบอดี้ดาวปล่อย
โอเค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 
แฮ บอดี้ดาวมีซากไม่ได้
โอเคจบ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 โอเคไม่ได้ <chuckles> ชื่ออะไรเนี่ย
บอดี้ดาวบอดี้ดาว มีบอดี้ดาวถ้าเองไปทำมันขึ้นมาก็นั่นแหละโดนแน่
<chuckles> แน่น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 
โดนเลยอยู่กันเด้งออกเซิร์ฟเลย แต่เด้งออกเซิร์ฟไม่ธรรมดานะเด้งออกเซิร์ฟแบบตัวดิ้ง
ตายฟรีอ่ะ
ลูกคาโน่ยังรอด
หายบีดละ ตายไปสองแล้วไม่ใช่เหรอเด็กคาโน่
ยังไม่ตาย เนี่ยมีลูกคาโน่ข้างบน
เหลืออีกเหรอ เฮ้ยยังมีเหลืออีกเหรอ
ลูกคาโน่อยู่ข้างบน
ไม่รู้อ่ะ ผม
เราทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้
ม งแตกไปตัวหนึ่งละ แล้วใครเล่นอีกตัวลงไปหรอ
ไอ้นี่มันเกิดใหม่ป่ะ
อาจจะแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เกิดใหม่ก็ห้ามมาแก้แค้น
อ่าแล้วลูกคาโน่
<laughs> กินพวกเดียวกันเองเหรอ
ไม่ได้กินแพ็กกี้มั้ง
อ๋อ กินไปเลยไม่ได้ทำอะไรอยู่หรอก
วิ่งมาดูไอ้แล้วก็ไปเลย
ไม่กลัวมั้งน่าจะกลัว
ไม่ทำอะไรหรอกถ้าบินมากัดกูก็นั่นแหละ เขียวละเขียวยังฟุก
เหลืองอยู่
โอ้ฝนเก่า สรุปวันนั้นไม่มีเคสใช่ไหม
น่าจะแต่ผมคิดว่ายังไงก็มี
น่าจะไม่มีนะ
ผมว่ามีแต่มันยังไม่เข้ามาหรือเปล่า
คิด ต้องรีบกิน
ไปกินนู่นดีกว่าน้ำตกดีกว่าปลอดภัยกันเยอะเลยไป
ไอ้เสี่ยงดวงเลยวัดดวงเลย
น้ำดีกว่า แมวไปกินนู่นดีกว่าอยากเล่นต่อ
เฮ้ย ก็เล่นต่อแหละแต่วัดดวงเฉย
โอ้โห
เดี๋ยวที่เปิดให้ก็ได้อะ
<laughs> โอ้แทะไส้กระจายเนี่ยแรปเตอร์ เราไปไหนใกล้หรอซ้ายขวา ขวาเนาะ หรือซ้ายวะ
จะไปไหนอะเอ็งจะไปไหน
กินน้ำอะ
เอ็งอยู่น้ำไหนอะ
อ๋อ นี่อยู่อันนี้นี่หว่า
เออเราอยู่อีท
เดี๋ยวผม test ให้ไหมเดี๋ยวผม
กินน้ำบ่ออีทเลย
test ให้ไหม
อะไรนะ
มาเดี๋ยว test ให้เดี๋ยว test ให้
เฮ้ยพี่เทสให้
เฮ้ยโยนเหรอจะโยนเหรอ
พี่เทสให้
ไม่โยนพี่ไม่โยนไม่โยนไม่โยนเดี๋ยว test ให้เดี๋ยว test ให้
เฮ้ย ตรงนี้เหมือนจะโยนยังไงไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวพี่เทสให้น้องไม่เป็นไร
ให้เราวิ่งไปนู่นก็แป๊บเดียวนี่
ไม่เอาปืนกันเต็ม
เหนื่อย
มัน
กินน้ำ
พี่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
มีซากด้วย
ไม่มีไม่มีกินไปเองแต่มุมเนี้ยกูไม่กินนะ
ดมก่อนดมก่อน
กูไปกินมุมนู้นนะกูพี่ไม่กินอ่ะ
มันไม่ปลอดภัยสักมุมอยู่แล้วนี่
เนี่ยเอามุมนู้นพี่เห็นชัดกว่า ใกล้ทะเลด้วย
อ้าวไม่กล้า
แตกตรงนี้เลย มีป่า
มีปลาแปลว่า
แต่ว่า
มีปลาแปลว่ามีตัว
<laughs>
มันก็อยู่ที่มันเลือกมันจะเอาสามมันจะเอาสอง
เสร็จแล้วไปกินอาหารกันดีกว่า
ไม่มีอย่างที่ไปเองเห็นป่ะมั่วละ
รอละรอละ
<laughs> รอดแล้ว
ไม่รู้ที่รู้รอดละ
กินอาหาร ว่าฟุกคิดไปเองมันไม่มี
มาห้ามาห้าเหลือหนึ่ง
เอ้ยผมหิวข้าวอ่ะ
มาห้ากับสี่
เอ้ยแต่ผมไปกินข้าวอ่ะนะไม่เอาละ
เออ
เดี๋ยวดิฟกันก่อน
เหลือสามรอ
มาห้ากับสามแล้วกู
<laughs> มาสามกับสามแล้วเดิม แต่เป็นสมาชิกใหม่
พูดเลยทางบ้าน
เจอตรงไหนได้บ้างวะ
เออทางบ้าน
เอ๊ะไม่มาดีแถวทะเลวะเฮ้ย
ยังสอนในสถานเลยเดี๋ยว
เว้ย คาโนเว
ได้ตัวเดียวอ่ะ
ยังไม่ได้เล่นเลย ได้เล่นมันหม่งมันไปสองสามทีเอง
โอ้ผมหม่งย้ำอย่างมันนะไม่เยอะ
ยังไม่ได้เล่นเลยมุมไม่กล้าโดดเนี่ย มุมแม่งหวาดเสียวไงก็ไม่รู้ เฮ้ย ลูกคาโน่อะ
ปล่อย <laughs> ปล่อยเด็กนะให้มันโตหน่อยไหม มันเอาป่ะหรือวิ่งหนี
ไล่ ที่ไล่ ไล่ไป
อ๋อ
ตรงนี้เลยละกัน ไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวมาพี่
โอเคโอเค
ได้ได้
เติมสามจุดก่อน รวมมันไซส์สองได้แล้วมั้ง ฟุกสามจุดของพี่ ไปเติม2 ขีดก่อนแหละก่อนที่จะไม่ได้กิน โอ้ที่นั่น ยังอยู่
คาโน่กำลังเลี้ยงเด็กเลยเมื่อกี้ หรือไม่ก็ที่มันเอาเมื่อกี้เพราะว่ามันเห็นว่ามีมาสามตัวมั้ง
ต้องเอาแล้วแหละ
เออ
ของกิน
เห็
กำลังอร่อย
นมาสามตัวไงก็เลยเปิดเลยเมื่อกี้
พี่ว่าถ้ามาตัวเดียวมันไม่น่าเปิดจริงๆ
<laughs>
แต่ให้คาโน่สองตัวที่เราเห็นตอนแรกมาเจอแล้วนะพี่ว่ามันเอา
เอาแน่
2 ต่อ 5พี่ว่าไหว หมายถึง5นะ
ๆ เดี๋ยวตัวเอส
เอสอยู่แถวนี้ก็มีไหม
น่าจะมีอยู่บนเนิน
เนี่ยแถว ทางพี่ ที่โพเต็ม ฮะ
ฮะ อะไร
เมื่อกี้คือมันเช้าใช่ไหม มันเช้าอยู่แล้วเหรอ
เช้าอยู่แล้ว
อ้าวเมื่อกี้กูมืดตึ๊ดตลอดเวลาเลย
<laughs>
คืออะไร แล้วอยู่มันก็ตัดภาพมาเช้ากูตกใจเลย
ตัวอะไรลองอ่ะ
ที่นอนโตตัวโตกับตัวเด็ก
แต่สองคนเนาะ
เพื่อนหายไปแล้ว
ออกไปแล้ว
ออกตีไปแล้ว
ใช่ใช่ น่าจะหลับพอแพ้
น่าจะอยู่ข้างหลัง เลี้ยงเด็กอยู่อะ ละสองต่อสองไหวเออน้อง ทำไร มันหล่นมาแล้วไหมอ่ะ
ลงหล่นแล้วเมื่อกี้มันมีเหลือ
เฮ้ย เราสองคนเราจะอยู่ทำอะไรวะน้อง ฮะ
ดีดอกเลย
ไปตรงนู้นดีกว่า
ดีตรงนี้ก็ได้
แม่พี่จะไปตรงนู้น
นั่งรีสแตม
ตรงนี้เลยกู
โอ้โหสแตมแทบหมด
อีโลไปครึ่งไงโดดขึ้นมาเนี่ย